สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเช่นเคยกับผมเจ้าชายชี้ชัด เอกชนะชุติยานนท์ทางช่อง โวยวายทีวี YouTube ก็ โวยวายทีวี TikTok ก็ โวยวายทีวี ท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะมาพูดมาคุยกัน ตามหัวข้อที่ผมเคยพูดเคยตั้งคำถามท่านผู้ชมแล้วนะครับ ก็คือเจ้าชายชี้ชัดถามคนไทย วันนี้คนไทยต้องการอะไร แล้ววันนี้คนไทยทราบหรือไม่ เมื่อคนไทยรู้แล้วเนี่ย คนไทยจะทำอย่างไร ช่วยกันคิด ช่วยกันออกความคิดเห็น ช่วยกันดีไซน์ ว่าการเลือกตั้งที่จะมาถึงเนี่ย เราจะทำยังไงดี ต่อสู้ระบอบเผด็จการ ต่อสู้กับกฎหมายที่ไม่เป็นธรรม ต่อสู้กับพวกอำมาตย์ ต่อสู้กับอีลิท ต่อสู้กับพรรคที่เป็นแมงสาบ เช่นพรรคภูมิใจไทย ไปห้อยไปโหนเพื่อที่ได้เป็นรัฐบาล วันนี้นะครับ อนุทินได้นั่งในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี มาจากใครครับ ก็มาจากพรรคประชาชน โรมเล่นบทบาทถาม แต่ทำไมไม่ถามเนวินบ้างล่ะครับ ว่าเขากระโดงเนวินจะคืนให้กับพระเจ้าแผ่นดินไหมครับ จะคืนให้การรถไฟไหมครับ และทำไมโรมไม่ถามว่าอนุทินวันนี้นะการนั่งในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี อนุทินจะยอมรับความจริงไหม ว่าอนุทินมีหมายเรียกอยู่ รัฐมนตรีชัยชนก ผมเรียกว่าไอ้หน้าหวกลูกเนวินเนี่ยนะฮะ มีหมายเรียก และทำไมไม่ถามเรื่อง เอ็ม โอ ยู ด้วย ลาออกทำไม จากการเป็นกรรมาธิการ เอ็ม โอ ยู ทั้งที่ออกมาโจมตีพรรคเพื่อไทย ตอนที่โดดออกจากการร่วมรัฐบาล บอกว่าจะต้องยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เอาล่ะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มีคำถามมากมาย พ่อแม่พี่น้องครับ อย่าเชื่อพรรคเด็กเวรนี้ฮะ พรรคสีส้มพรรคประชาชนนี้นะครับ อย่าเพื่อเชื่อพวกไอ้โลมนะฮะ ดูไอ้ไหมสิริกันยุงนี่นะครับ มึงชื่นชมอนุทินทำงาน อนุทินยังไม่มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอันเลย เห็นไหมครับ งบประมาณการแจกให้พ่อแม่พี่น้อง หนึ่งหมื่น บาทครับ พวกมึงออกมาต่อต้านมานู่นนี่นั่นทุกอย่าง และเพื่อไทยก็เล็งเห็นว่าเศรษฐกิจมันเป็นอย่างนี้ ภาวะมันเป็นอย่างนี้ ก็เลยกันไว้สำรอง แต่พออนุทินมาปุ๊บ แจกคนละ สองพัน บาท ส่วนต่างหายไปไหนครับ เป็นไงฮะ ชื่นชมอู้ดีใจคนละครึ่งครับ หนึ่งหมื่น บาทไม่ได้ แต่วันนี้เขามาแจกมึง สองพัน บาทนี่นะฮะ ไม่แตกต่างสมัยอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีเช็คช่วยชาติ สองพัน บาทเหมือนกันครับ แต่ส่วนต่างอีก แปดพัน บาทหายไปไหนครับ งานนี้คนละครึ่ง ไม่ใช่คนละครึ่งหรอกครับ ให้พวกมึงคนละ สองพัน แต่อีก แปดพัน บาทหายไปอยู่ในกระเป๋าใครครับ นี่คือคำถามนะ และทีนี้วันนี้ครับ เจ้าชายชี้ชัดตรงนี้นะฮะ ว่า วันที่เก้าธันวาคม ผมเชื่อและผมคิดวิเคราะห์แยกแยะของผมเองว่า อดีตนายกรัฐมนตรีพันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตรหัวหน้าพรรคไทยรักไทยนายกสองสมัย นะครับ จะได้รับอิสรภาพ จะได้รับอิสรภาพนะครับ อาจจะออกมาอยู่ในบ้านตัวเอง นะฮะหรือยังไงก็แล้วแต่ แต่วันที่สิบสองธันวาคมนี้นะครับหรืออาจจะไม่ถึงสิบสองธันวาคม ผมชี้ชัดไปว่าไอ้หนูส้วม ไอ้หนูหลุมยุบ นะไอ้หนูตกหลุมยุบไม่ได้ตกถังข้าวสารแล้วครับตอนนี้ จะต้องยุบสภาแน่นอน และก็ฝากไปถึงพรรคเพื่อไทยด้วยครับ วันที่สิบสองธันวาคมเป็นการเปิดสมัย วิสามัญเปิดการประชุม พรรคเพื่อไทยจะต้องยื่น อภิปราย ไม่ไว้วางใจ เป็นการซักฟอกรัฐบาลถามข่าวข่าวรัฐบาลให้ประชาชนได้รับทราบ มิฉะนั้น พรรคส้มไม่เห็นด้วยก็ช่างมันครับ หนึ่ง ถ้า อภิปรายเสร็จแล้ว มาบอกว่า พรรคเพื่อไทยหลอกด่า หรือจะยุบสภาก่อนไม่ให้เพื่อไทย ได้หลอกด่า นี่ครับท่านผู้ชมครับอย่าไปเชื่อวาทกรรมไอ้หนูเวรตัวนี้นะฮะ ถ้าเป็นรัฐบาลครับถ้าไม่ให้ฝ่ายค้านเขาซักฟอกไม่สอบถามไม่เรื่องราวต่างๆครับมึงมาเป็นรัฐบาลมึงมาเล่นการเมืองทำไม เขาไม่ได้หลอกด่าไอ้ควายไอ้หนู ทั้งคณะมึงเลยทั้งพรรคภูมิใจไทยด้วยนะฮะ ทั้งหมดนะครับที่อยู่กับมึงนะฮะ เนี่ย ใช้คำวาทกรรมว่าเป็นการหลอกด่าไอ้ควย เขาไม่ได้หลอกด่าเว้ยเขาสอบถาม